มีอะไรในใจป่ะนี่มึงตามจับกูตั้งแต่พลตำรวจนี่ดาวเต็มบาทได้มาเพราะกูคนเดียวเลย
จับจับเรา
ไม่จับคนอื่นมั่งวะ
นั่ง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  นั่ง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 
พูดให้ดีนะ อยากย้ายไหม
ไม่เสียจะซื้อโรงพักใหม่เขาเหรอ
ไม่ใช่ถ้าจะย้ายกูมีรถกระบะเดี๋ยวกูช่วยขนของ
ครับก็สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้เราจะไปทำการออกเครื่องเสียงครับผมชุด มินิจิ๊บจิ๊บครับผมสองคูณสองนะครับผม งานทำบุญร้อยวันบ้าน เจอเกนคอปเตอร์ครับผมวันนี้เราจะไปชุดมินิจิ๊บจิ๊บครับผม จะขนน่าจะขนทั้งหมดสามถึงสี่เที่ยวครับผม ดูก่อนเจ้าภาพต้องการอะไรบ้าง งานในบ้านตัวเองครับผมไม่มีอะไร ไปเลยครับว่าเราจะให้ท่านอะไรบ้างครับผม ผมสีรอบครับผมซาเล้งไม่รอดครับผมสู้อีแท็กไม่ได้ครับผม เรากำลังเดินทางไปบ้านงานครับผม ไม่ใช่เที่ยวสุดท้ายแล้วครับเพราะเราเราไม่ได้คำนวณว่าเอาอะไรไปบ้างครับผมเพราะงานในบ้านนี่เหมือนงานช่วยครับผม ช่วยว่า เราจะได้อะไรส่วนมากแค่เน้นไฟครับผม พอแค่ได้ยินก็พอครับผมเนี่ย สรุปซาเล้งไม่รอดครับผมสรุปซาเล้งไม่รอด เราได้ได้อะไรได้แค่นี้ครับผมถึงเราไป ช่างอินดี้เหลือเกินครับผมเครื่องเสียงชุดนี้ทำไปครับผม ดีก็อยู่เฉยๆเขาจะว่าอย่างนั้นเหรอครับ ห้าบาทสิบบาทก็ได้กันไปครับผม ดีกว่าไม่มีอะไรให้ทำครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู ขุมพลังครับผมว่า สิ่งที่เราจัดให้นั้นมีอะไรบ้างครับผมแล้วก็น้ำเสียงครับผม ของสองคูณสองจะเป็นยังไงครับผม ตอนนี้เราก็ออกมาเส้นนอกหมู่บ้านแล้วครับผม ถัดจากบ้านหลังนี้ไปครับผมมองไม่เห็นหรอกครับบางบ้านครับผม โอ้จะทับหลอดไฟแตกแล้วครับถ้าเป็นหลอดแก้วแตกแล้วครับ หลอดพลาสติก ตัวดังเป็นดังโดนดังครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผม เครื่องเสียงชุดนี้ถ้าจ้างก็ต้องติดต่อข้ามวันนะครับผม การเดินทางเราไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับท่านผู้ใหญ่ครับยิ้มเลยครับเออ <laughs> นั่งสบายใจเฉมเลยครับ นี่ครับผมบรรยากาศ บ้านงานก็ผมเห็นเต็นท์ยังครับน่าจะเห็นเต็นท์แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เครื่องเสียงที่มาแบบพร้อมกับความอินดี้ครับผมตอนนี้ ทำบุญร้อยวันครับผมงานทำบุญร้อยวัน มีอินดี้กว่านี้ไหมครับ น่าจะมีอยู่นะครับ <laughs> อ่ะถึงบ้านงานเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะเรามาแบบอินดี้ครับผม เดี๋ยวรอดูนี่ครั้งต่อไปครับผม ทุกคนเราก็ เกือบเสร็จแล้วครับเราเสร็จแล้ว นี่ครับผมไม่เรา ไม่ลอยครับผมกลัวมันไม่ลอยครับผม มัดไปในเสาเลย <laughs> ไม่ลอยครับผม กลัวเสียงมันไม่ลอยครับผม <laughs> นี่ครับไม่ลอย จะลอยดีลอยไกลแค่ไหนก็เดี๋ยวรอชมวันเย็นครับผม ไม่ลอยครับผม
แม่ปูไข่ลงแล้วคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวละผัวก็ไม่มา นายและขายหน้า แม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง สิ้น สุดกันทีน้องมีผัวใหม่ไปนา แม่ดอกคอคอหวานให้ทานเพื่อหนุนบุญแรง แม่นายไกลลง จากดงหวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรง
แสงทอง นะครับท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็จะทำ บุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ จัดเตรียมสถานที่ ได้มาดูสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับทางพระอาจารย์นะครับ ทาง พระอาจารย์จากทางวัดนะครับ ท่าน ท่าน หกโมงเด้อพอเพิ่นว่าให้ตรงหกโมงมาให้ได้เพิ่นว่าจังซี่
ไม่ลอยเล่นไหมครับผมไม่ลอย
มาหาไปได้เพราะฉะนั้นก็ท่านก็เป็นห่วงนะครับ
ลอยจริงครับผม
เป็นห่วงเพราะว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่จะมาเทศเขาเรียกว่าพระธรรมทูต นะครับในในวันในในตอนเย็นวันนี้เนี่ยที่มาดิ